สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นน้ำที่เราเอ่อน้ำน้ำแร่นะคะ แล้วก็ผงแร่นะคะ เป็นโคลนค่ะ น้ำโคลนหมักผงแร่นะคะ ผงแร่จากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นที่เรานำมาพอกผิว พอกผิวได้นำมานำมาบำรุงผิวพรรณเห็นไหมคะ ดูสังเกตเนี่ยมือสังเกตฝ่ามือแดงเลยค่ะ เนื่องจากว่าเนี่ย เนี่ยผิวมันจะขาวมันจะฟูเลยพอเวลาเรา นำมาพอกนะคะ อันนี้เราจะทำบรรจุเป็นขวดนะคะ เพื่อขายนะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะคะขวดหนึ่งไม่แพง แต่คุณภาพนี้โอ้โหสุดยอดมันเป็น มันมีค่าความเป็นด่างสูงนะคะ ค่าความเป็นด่างถึง พี เอช เก้า นะคะ ซึ่งสามารถปรับ สามารถบำบัด สุขภาพดูแลผิวพรรณให้มีความสดใสเป็นสีชมพูอ่ะเนี่ยเห็นไหมดูฝ่ามือนะคะ ขนาดแค่เราจับจับน้ำแร่นะเนี่ย น้ำแร่ที่มีค่าความเป็นด่างสูงเขาเรียกว่าน้ำด่างนี่แหละคน คนพอกผิว คนพอกผิวหน้าผิวตัวได้หมดนะคะ เป็นน้ำด่าง มีค่าความเป็นด่าง พี เอช ถึงเก้านะคะเป็นก้อนแร่ น้ำที่แช่จากก้อนแร่ผงแร่เนี่ย เนี่ยผงแร่ซิลิก้านะคะใครสนใจก็ทักมานะคะ เราจะทำเป็นขวดนะคะ เป็นขวดบรรจุขวดขายนะคะ ขวดขนาดห้าสิบมิลร้อยมิลเนี่ยในราคาหลักร้อยอ่ะใครอยากได้นะเอาไปหมัก ดูดูดูนะเนี่ยขนาดเราเป็นคนตากแดดนะ เราเป็นคนไอ้นี่นะ ทำแปลงผักตากแดดอยู่บ้านเพราะเราไม่ใช่อยู่ในห้องแอร์นะ ดูผิวนะคะดูดูดูฝ่ามือนะมันแดงเห็นไหมคะเพื่อนเนี่ย คือผิวเขากำลังดูด ดูดน้ำน้ำด่างน้ำแร่ธาตุต่างๆเนี่ยหลากหลายชนิดที่เป็นซิลิก้าเนี่ยซิลิก้าสูงมากนะคะ ซิลิก้ามีโอ้หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ เนี่ยถ้าเราเอาไปสกัดซิลิก้าจะสูงมาก โอเคค่ะ แค่นี้นะคะ ใครอยากได้ก็ทักมานะคะ ไอ ดี ไลน์ พี สี่ ห้า หก เอ ค่ะ